รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนคู่หูคู่เฮลกับสาระสุขภาพดีๆ
คู่หูคู่ health
ที่จะช่วยให้ทุกคนสุขภาพ healthy กันทั่วหน้าค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องอะไรมาแนะนำกันครับพี่ปุ๊ก
ก็มีสินค้าตัวหนึ่งที่ตอนนี้เขาฮิตกันมากๆเลย น้องคิมเป็นแฟนคลับรายการทางช่องดิจิตอลไม่ทราบว่ามีแผ่นหยกให้ความร้อนไว้ในครอบครองหรือยังคะ
ทีแรกเนี่ยก็สนใจอยู่หรอกนะครับ เพราะว่ามีทั้งแผ่นรองนอน แผ่นรองนั่ง หมอน แล้วก็เตียง แต่เห็นสรรพคุณแล้วเนี่ยก็ถึงกับตกใจกันเลยทีเดียวนะครับพี่ปุ๊ก
อืม
เพราะว่าเขาบอกว่าช่วยเร่งขับสารพิษออกจากร่างกายช่วยในระบบหายใจ
อืม
ระบบขับถ่าย ระบบไหลเวียนโลหิต เรียกได้ว่าช่วยในทุกระบบเลยนะครับพี่ปุ๊ก
โอ้
แถมยังใช้ได้กับคนไข้สารพัดโรคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน
อืม
โรคความดัน โรคหัวใจ
อืม โอ้โฮ
โรคไต โรคมะเร็ง
อืม
อะไรมันจะดีเวอร์ขนาดนั้น
อืม มีสติดีมากๆเลยค่ะน้องคิม ลองคิดดูง่ายๆเลยละกัน ไม่ว่าจะเป็นแผ่นหยก แผ่นทัวมาลีน หรือแผ่นแร่เจอร์เมเนียม ถ้าใช้ได้ผลจริง รัฐบาลก็คงไม่ต้องไปสร้างโรงพยาบาล หรือหางบประมาณมาจ่ายยาให้คนไข้ทุกๆเดือน สู้ไปซื้อเจ้าแผ่นเนี่ย แล้วก็ไปแจกจ่ายให้ตามบ้านเรือน ป่านนี้สุขภาพดีกันทั่วทั้งประเทศไปแล้วค่ะ
จริงด้วยนะครับพี่ปุกกี้ที่แน่ๆเนี่ยอย.เขาก็ออกมาบอกแล้วว่าผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยในการบำบัดบรรเทาหรือรักษาโรคเนี่ยจัดเป็นอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์
อืม
ซึ่งจะต้องขออนุญาตผลิตหรือนำเข้าจากอย.ก่อน
ถูกต้อง
ซึ่งเจ้าแผ่นความร้อนที่ว่ามาเนี่ยก็ไม่มีสรรพคุณใดๆตามที่ว่ามาเลย เรียกได้ว่าหลอกลวงโอ้อวดเกินจริง
ใช่ อืม เพื่อนๆชาว ClubHealth คนไหนที่สนใจในผลิตภัณฑ์สุขภาพนี้ ต้องชั่งใจให้ดีๆนะคะ เพราะนอกจากจะถูกหลอกให้เสียเงินฟรี เสียเวลา เสียโอกาสที่จะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง รวมทั้งอาจเกิดอันตรายร้ายแรง อย่างกรณีเจ้าแผ่นความร้อนนี้ อาจถึงขั้นไฟรั่ว ไฟดูด เสียชีวิตได้นะคะ
เอาเป็นว่าถ้าอยากมีสุขภาพดีนะครับ ก็ติดตามพวกเราสองคน
คู่หูคู่เฮล
คู่หูคู่ health ได้ใน ClubHealth Channel บน YouTube นะครับ ง่ายๆแค่นี้ก็สุขภาพดีแล้ว สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ